เอาเอาเอาขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนนี่ โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนเอ้า เสียเบี้ยป่ะ โอ้ สวัสดีครับ เสียเบียร์ ใครขับเสียเบียร์ป่ะ จะเอารถเขาไปไหนอ่ะ เดี๋ยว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 เอารถคืน <laughs> ไปซะแล้วครับเจ้า sk ศูนย์ สาม ครับ ไปอยู่ เมืองอุบลครับผม โอ้ หนอไปจนได้ครับ ได้เทเลอร์เสียเบียร์ไปส่งด้วยนะครับ แหมมีเทเลอร์ก็ดีอย่างนี้แหละ นี่คนซื้อครับเสียปองเสียปอง ใช้เสียปองไหมครับ โอ้จบเท่าไหร่นี่ สามสิบหกเลยโอ้ ตอนแรกบอกจะขายพร้อมเทเลอร์ครับไปไปมาขาย เออ เอาจนได้ครับเสียปองไปอยู่บนครับผม ขายทำไมใครให้ขายเนี่ย ตกงานกันหมดเลยเนี่ย โอ้ ตกงานเลยครับน้องมะนาว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวิ่งกับเสียตินก็ได้ ต้องล็อกด้วยเนี่ย ไปอุบล จบที่สามสิบหกเลยนะเปิดสามสิบหกจบสามสิบหก โอ้ แสดงว่าเสียปองชอบมากครับคันนี้
เอา ทำไมมาเร็วแท้
อะไร แล้วใครให้ขายเนี่ย
อ่ะแล้วพี่ว่าไง
<laughs> เอาลงมาคืน
เอาลงมา
<laughs> เออจะได้ขับล้อยี่แล้วครับนี่เมื่อยมือมานานแล้วเอาจนได้ไหม
เดี๋ยว
เออแจ๋วเลยเหรอ
เอารถอยู่ไหน
ฮะ
รถ
นู่นจอดอยู่นู่น เสียเบียร์คิดค่าส่งเท่าไหร่
พรุ่งนี้ไปดู
ไปพรุ่งนี้เหรอ เขาไม่ไปคืนนี้เหรอ
ไป
อืมฮะ เดี๋ยวไปถามเสียเบียร์ก่อนอ๋อไอที่ไปดูรถอ่ะ ก็ไปแล้ว อืม
แห้งๆพวกเขาเออค่อยๆอยู่
เชือกไว้ครับ เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้า โอ้เสียงงี้โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้
เอาลงคืนเอาลงคืน
โอ้ไม่ได้หรอก
เร็ว
ฮะ
เอาลงคืน
อะไรต้องคืน
รถอ่ะ
ฮะ
เขาเลิกขายแล้ว <laughs> ไปส่งวันไหนนี่
ไป
ไปคืนนี้เลยเหรอ ฮะ
ไปกับใคร
ไปใครไปกับน้องแคทหรือว่าน้องอะไรนะ
น้องแคท
โอ
เดี๋ยวมารับน้องแค้ท
เหรอ น้องแคทหรือน้องอะไรนะ <laughs> น้องอ่ารัดอะไรนะ <laughs> โอ้โหถือไม้เลยวะ <laughs> เย้เย้เย้
มาขอเองไอ้จัก มาขอติ๊กเกอร์เอง
งานเยอะวะมีเทเลอร์ไหม
ผมนี่
ฮะ
เบิร์ด ฮะ
งานเยอะเนาะมีเทเลอร์เนาะ
พอได้เลียอยู่
โอ้โห เลียหอยไม่พอ
ไม่ได้
เลียแข้งเลียขาอีก
เบอร์เด็ก
ฮะ สายเบิร์นเหรอ
ให้ให้เจ้าของเบอร์โทร นั่นนะครับ
นู่นไงเสียปองอ่ะ
เอาเอาเบอร์โทร
นี่ เสียปองครับ
โลกอำเภอไหนครับ
เฮ้ย
ไอ
เสียไปอยู่อำเภออะไรนะ
มีหมุดบ่
ฮะเดชอุดม
ฉันมีหมุด
อยู่เดชอุดมครับผม
ประมาณ เที่ยงคืน
เที่ยงคืนถึงเหรอ
นอนเลย
สรุป
ว่ามันนั้นไปอำเภอน้ำพุ่งเหรอหอดเที่ยงคืน
เสียเบียร์ พาน้องแคทไปด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวไปรับ
อ๋อ เดี๋ยวไปรับน้องแคทเหรอ
ต้องไปทางไหนอาจารย์
เฮ้ย ฮะ
ปองปิยะ
ทีมงานอะไรนะ
ปองปิยะ
ปองปิยะนะครับทีมงานปองปิยะนะครับวิ่งดินขายเหรอ อ๋อแล้วคันเล็กนี่เอาไปทำอะไรครับ
เป็นงานเล็กๆครับ
งานเล็กๆอืมมันต้องใช้รถเล็กด้วยเนาะ มีมีร้อยยี่เหรอหรือสองร้อย สองร้อยอ๋อ เดชอุดมนะครับ
สติ๊กเกอร์เสียวุฒิ
ครับ
แกอยากได้สติ๊กเกอร์
อ๋อเดี๋ยวเอาให้แกอยู่เดี๋ยวมีอยู่
เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
ห้าร้อยบาท
คิดค่าส่งเท่าไหร่เสียเบียร์ คิดค่าส่งเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งค่าส่งหมื่นแปด
หาลงเลยเดี๋ยวหารถคันใหม่
กันเอง
กันเองแล้วเหรอหมื่นแปดได้นะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไปคันใหม่เลยมั้ง
ฮะ
กลับมาแล้วไปคันใหม่
ไม่ถึงหรอก
ส่งไปดู
นะเอากัน
แบบนอนนอนลอกอะไรนอนลอก
เออการจะแม่ไปเลย
ทำไมจะไปรับมาด้วยเหรอจะไปรับคันใหม่มาด้วยเหรอ
ใช่
หืม โอ
คันใหม่ร้อยสี่สิบเนาะใช่ไหม้
ย
ร้อยสี่สิบ
สติกเกอร์เขาเพิ่นขอทางไกลขอครับไอ้เด็กเร็วๆ
ครับ
อยู่ใส่
มุ่น
รถไปเลี้ยวเรียบเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินเหรอ
ติ๊กติ๊กเกอร์อยู่ที่ที่รถ
ที่รถ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้แก
อยู่ที่ไหน
รถผมจอดอยู่ตรงนู้น
ทีมงาน
ฮะ
ทีมงานอุบลขอ
อ๋อเดี๋ยวไปเอาให้ นี่ครับในรถก็มีผู้สาวครับอยู่ด้านในนะพี่น้องนะ เออนะนะมองเห็นอยู่นะสาวแคทหรือเปล่าวะ วันนี้เห็นสาวแคทไปขับรถเสียเบียร์ด้วยนะ โอ้คำคูณครับไปอยู่โน่นนะครับผม เครื่องก็เปลี่ยนให้ใหม่ตัวเดินก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคันนี้นะ ทำงานได้เลยครับ เปิดสามสิบหก ขายสามสิบหกเลยนะโอ้ไม่มีรถเลยเหรอ แหม ถือว่าได้ราคานะครับ อู้ อู้หู อู้ โอ้ยรถก็ปลิวแล้ว <laughs> โอ้ยเหรอ เอาติ๊กเกอร์ครับ ครับผมเอาไปห้าแผ่นเนาะ เดินทางปลอดภัยด้วยพี่
นี่แต่รุ่นเดียวกันเขาเลยละยี่สิบสี่ยี่สิบห้าที่จะเด็กน้อยรุ่นนี้แหละ เออโชคดีนะ
เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้
ผมกลับแล้วครับพี่ครับ
ครับผมครับผม
พี่ครับกลับมาเลยครับ
เดินทางปลอดภัยครับผมครับผม เดี๋ยวทักหาเด้อ เดี๋ยวทักหาเด้อ ครับผมครับครับผม นี่ เสียปองครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับผม เอาจนได้เลยเนาะ ไหนตอนแรกว่าไม่ขายฮะ <laughs> เอาจนได้เลยเหรอ
แกว่าไม่ขายแกมาแกจะเอาอย่างเดียวเลย
โอ้ใจอ่อนเลยเหรอ
แกมาว่ารอรอขายเทเลอร์มันได้ก่อน
ใจอ่อนก่อนเลย
เพราะว่าเขามีไอ้รถหกสิบตั้งสามสี่คันเขาเอาแต่นี่แหละศรีสะเกษฝั่งนี้เขาจะเอาแต่แบบนี้แหละ
อื ม อื ม เนาะก็
เขาจะเอาแตะรุ่นนี้แหละ
มันๆครับเดี๋ยวทีมงานนี้เจอแน่ครับร้อยยี่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม